หาแล้วครับพาทุกท่านเดินทางไปที่ นี่เลยครับ สนามเปิดตามิน่ามันดาลิก้าเซอร์กิตครับ มาสรุปผลการ qualify ของ MotoGP กันสักหน่อยหนึ่งครับ MotoGP สนามนี้เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นวิกฤตอย่างแท้จริงสำหรับทีมงาน Honda และก็ HRC ครับ ทั้ง Repsol Honda แล้วก็ LCR Honda ผลงานไม่ดีเลยครับ มาดูรายละเอียดสนามหน่อยนึงครับ สนามแห่งนี้ยาวทั้งหมด 4.310 กิโลเมตรนะครับ 11 โค้งขวา 6 โค้งซ้ายนะครับ นี่คือ layout ภาพรวมของสนาม ก็มาดูกันครับ 4.310 กิโลเมตรและทางต่อรอบ นะครับ ขณะที่โค้งซ้ายมี 6 โค้ง โค้งขวา 11 โค้ง สัดส่วนของโค้งต่างกันครึ่งๆนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมิชลินถึงได้แนะนำยางที่มี Special Casing Special Case มาครอบผิวยางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายเรื่องของ Tire Allocation Layout สนามมีตรงนี้ครับ Finish Line ไปถึง Top Speed Top Speed คือ Speed Trap อยู่บริเวณก่อนเข้าโค้ง1นะครับ ลายสนามก็คดเคี้ยวมากนะครับ ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวเลยทีเดียว ก็จุดที่เป็น long lap penalty อยู่บริเวณโค้ง3ต่อ4นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจุดนี้เมื่อนักแข่งที่โดน long lap penalty จะต้องเข้ามารับโทษภายในเขต long lap sector ที่ 1 ครับ finish line ไปจนถึงจุดตัดก่อนเข้าโค้ง 5 ครับ sector ที่ 2 เริ่มจากโค้ง 5 6 7 8 9 นะครับ ก่อนที่เข้าโค้ง 10 โค้งนี้มี chicane บริเวณโค้ง 7 8 9 ที่เป็นลักษณะ chicane ของอัสคารี chicane ที่ เหมือนยกมาจากสนามมอนซ่าแล้วครับ sector ที่ 3 ครับ เริ่มจาก sector ตรงนี้ โค้ง 10 11 12 แล้วครับ sector นี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ balance รถแล้วก็ speed ในโค้งที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และ sector สุดท้ายครับ sector สุดท้ายก็มาต่อตรงนี้แหละครับ ไล่จากโค้ง 13 14 15 16 17 โค้ง 15 16 17 ดูเหมือนจะเป็นโค้งที่ค่อนข้างจะสร้างความลำบากให้นักแข่งอยู่พอสมควรแล้วครับ วันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าในการซ้อมรอบ FP3 ก็ย้อนไปถึงตรงนั้น FP3 มาร์ค มาเกสเองก็พยายามอย่างหนักแล้วครับที่จะทำเวลาให้ดีที่สุด และตัวเขาเองก็ทำเวลาออกมาเร็วที่สุดด้วย แต่เวลาเร็วที่สุดของมาร์ค มาเกสมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเขาเองนั้นผ่านเข้าสู่รอบ Q2 ได้นะครับ ดังนั้นมาร์ค มาเกสเร็วที่สุดใน FP3 ก็จริง แต่ว่า Combine Time ครับ กลายเป็นว่าคนนี้นะครับที่ทะลุเข้ามาเป็นคนแรก ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ มาร์ค มาเกส replay ให้ดูโค้ง 16 แล้วครับ นี่คือผล Combine Time รวม 3 ครั้ง ฟาบิโอ กวาตาราโรเร็วสุดตามด้วยฟรังโก มาเนลลี่ครับ โยฮัน ซาโก ฮอกเก้ มาติน แล้วก็เอเนีย บาสเตนินี top 5 ครับ อันดับ 6 แจ็ค มิลเลอร์ ต่อด้วยอเลส เอสปาการโร แล้วก็แบรด บินเดอร์ รวมไปถึงมิเกล โอลิเวราครับ อันดับที่ 10 เนี่ยเป็นของอเล็กซ์รินครับ ดังนั้น 10 คนที่จะไปรอในรอบ Q2 ก็ดังที่เรียนไป ในรอบ Q1 มีนักบิด big name หลายคนที่หลุดมาแล้วครับ นี่คืออันเดรีย โดวิซิโอโซครับ ทากะ นาคากามิ มาริ เบียเลส ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ มาโก เบเซคีเหล่านี้ 2 คนเป็น rookie นะครับ แล้วต่อด้วยอเล็กซ์ มาเกส ราอู เฟนันเดส นะครับ รวมไปถึงทางด้านของเรมี่ การ์ดเนอร์ โปเอสปาการโร เรามาไล่ดูตรงนี้ครับ FP3 กับรอบ Combine Time 3 ครั้งนะครับ โปเอสปาการโร โจอันเมีย ฟรานเชสโก บัญญายา และมาร์ค มาเกสครับ 4 big name มาเรียงกันตรงนี้ แล้วก็มีดาริน บินเดอร์คั่นกลาง ก่อนที่จะมาต่อด้วยลูก้า มารินี มาร์ค มาเกรสเครียดมาก เวลาที่เป็น combine time ของเขาอยู่ในอันดับที่ 22 ครับทุกท่าน เวลาไม่น่าเชื่อ แต่ว่าช่วงเช้าก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่าช่วงเช้าเนี่ยมันมีฝนตกลงมานะครับ และ track ก็ไม่ได้แห้งสนิท ให้นักบิดนั้นสามารถใช้ยาง slick ได้อย่างเต็มที่แล้วครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูรอบ Q1 กันครับ Q1 ก็มาไล่ดูตรงนี้ครับ Q1 ครับเราต้องการนักบิด 2 คนที่เร็วที่สุด เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบ Q2 ครับ ดังนั้น 12 คนที่อยู่ใน Q1 ดังโดวิซิโอโซ นาคากามิ บียาเลส ดิจิอันนันโตนิโอ เบเซคีอเล็กซ์มาเกส ราอูเฟนันเดส เรมิการ์เนอร์ โปเอสปากาโร โจอันเมีย บัญญาย่า แล้วก็มาร์คมาเกส นี่แหละครับ จะต้องมาลุ้นกันหนักเลยว่าจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ Q2 หรือไม่ครับ มาร์คครับ สนามแรกจบอันดับที่ 5 มี 11 แต้มใน Championship Point ครับ เครียดมาก ปัญหาของมาร์คมาเกสมีปัญหากับการใช้ยางอยู่พอสมควร เมื่อวานเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขาเองเนี่ยโมโหมากที่พลาดล้มกับยาง soft ในช่วงท้ายของ FP2 และปัญหาใหญ่ๆอยู่ที่การยึดเกาะที่ยางหลัง โดยเฉพาะ Special Case ที่ใส่มากับยางที่เป็นเนื้อ compound ด้านหลังนี่แหละครับที่ทำให้นักแข่งหลายคนมีอาการสไลด์ โดยเฉพาะรถแข่ง Honda มีอาการสไลด์มากเป็นพิเศษทั้งโปเอสปากาโรแล้วก็มาร์คมาเกสโค้งที่เป็นโค้งขวาโดยเฉพาะโค้ง 7 ครับ ตัวของเขาทั้งคู่เนี่ยขาลอยหมดเลยครับสไลด์โหดมาก และนี่คือจังหวะพลาดล้มครั้งแรกของมาร์คมาเกส เวลาตอนนั้นอยู่ในอันดับที่ 4 ครับ ยังไม่ดีเพียงพอจะเข้าสู่ Q2 มาร์คล้มลงไปตรงนี้ครับ ค่อนข้างแรงพอสมควรลุกขึ้นมาได้ วิ่งกวดเต็มที่เลยครับ วิ่งเพื่อที่จะกลับเข้า pit แล้วก็ออกมา qualify ด้วยรถอีกคันครับ นั่งสกูตเตอร์แล้วกลับมาที่ pit แล้วครับ ช่วงนั้นคนที่เร็วที่สุดมีนักบิดดูคาติจ่อกันหลายคนมากครับนำโดยฟรานเชสโก มานายา มาโก เบเซคีแล้วก็ลูก้า มารินี 3 คันนี้วิ่งตามกันเป็นขบวนรถไฟเอาแรง tow แรงลากจูงครับ มาโก เบเซคีครับไปพลาดล้มในช่วงท้าย หมดโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่ Q2 ครับน่าเสียดายมาก ช่วงท้ายกลายเป็นฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอแล้วครับดูคาติ GP21 ที่แรงขึ้นมาที่จังหวะขายกของโปเอสปาการโรครับ โปก็โมโหเหมือนกันแล้วครับ โปเองสุดสัปดาห์นี้ออกสตาร์ทการซ้อมดีมาก ซ้อมครั้งแรกเร็วที่สุด แต่ซ้อมครั้งที่ 2 ตกลงไปครับ ซ้อมครั้งที่ 3 ไม่ดี qualify ไม่ดีไปใหญ่ครับ มาร์คมาเกสช่วงท้ายครับ ออกมาหวดอีกครั้งหนึ่งครับ เขาต้อง โอ้นี่จังหวะของโปเอสปาการโรครับ โมโหครับ โมโห จังหวะที่เขาสไลด์แล้วขายกไป ช่วงท้ายครับ นักบิดทุกคนต่างรอให้คนอื่น ขี่นำไปก่อนแล้วครับ แล้วก็จะขี่ตามเอา slipstream เพราะว่าเร็วด้วยตัวเองไม่ได้ ก็ต้องเร็วด้วย slipstream แรงลากจูงกับรถคันอื่น ทากะนาคากามิผ่านมามาร์คมาเกสก็ตามไปเลยครับ มาร์คขี่ตามทากะครับแต่ทากะไม่เร็วพอครับมาร์คก็เลยต้องตัดสินใจแซงเพื่อที่จะลุ้นทำเวลาครับ แล้วออกมาเนี่ยยางมันน่าจะยังไม่พอแล้วครับ เป็น flying lap แรกเอา lap ออกมาแล้วก็ลุยเลยอ่ะ grip ไม่พออุณหภูมิยางไม่เกาะกลิ้งไปอีกครั้งหนึ่งครับมาร์คมาเกส เจ้าตัวโมโหสุดขีดครับเซ้งแล้วครับมาร์ค ล้มที่โค้ง12ครับโค้งแรกล้มโค้ง13ครั้งที่2ล้มที่โค้ง12ครับ ก็หยุดเส้นทางการ qualify ไว้ตรงนี้ครับ ใน อันดับที่5ของ Q1 ก็ยังโมโหตัวเองนะครับมาร์ค โอ้โหแล้วคนที่ล้มไปอีกคนหนึ่งใน Flying Lap รอบสุดท้ายครับโจอันเมีย ดีที่สุดในอันดับที่8เท่านั้นเองครับได้ออกตัวจาก grid ที่18 big name อยู่กันเพียบครับแถวนี้ และนี่คือผลในรอบ Q1 ครับบัญญาย่าควงคู่เอาฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับผ่านเข้าสู่ Q2 ไป2คนส่วนที่เหลืออยู่ครับลูก้ามารินีมาโกเบเซคีมาร์คมาเกสโปเอสปาการโรอันเดรียโดวิซิโอโซโจอันเมียอเล็กซ์มาเกส มาริกเบียเลสครับยังจมอยู่ตรงนี้นะครับลาอูเฟอร์นันเดสเรมี่การ์ดเนอร์ดารินบินเดอร์แล้วก็ทากะนากากามิ เป็นกลุ่มที่ต้องนับรวม12อันดับเข้าไปครับ ก็ถือว่าอันดับไม่ดีเลยครับสำหรับมาร์คมาเกสแล้วก็นักบิด Honda ทั้ง4คนไม่สามารถผ่านเข้าสู่ Q2 ได้แม้แต่คนเดียวครับ ทีนี้เรามาดู Qualify 2 หรือว่า Q2 นั่นเอง Q2 ก็ตรงนี้ครับมี12คน ฟาบิโอ กาตาราโร ฟรังโก มอร์เบลลี่ครับโยฮันซาโกฮอเก้มาติน เอเนียบัสเตนินี่ครับแจ็คมิลเลอร์อเลชเอสปาการโรครับแบรดบินเดอร์มิเกลโอลิเวรา KTM ทีมโรงงาน2คน ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับอยู่ใน top 10 อเล็กซ์รินนะครับฟรานเชสโกบัญญาแล้วก็ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับเป็น2คนที่ผ่านเข้ามาร่วมวงในการลุ้น grid 12 อันดับแรกของอินโดนีเซียนกรังปรี กวาตาโรไม่รอช้าครับสัญญาณเวลามาก็ออกมาลุยเลยครับ นี่คือนักบิดที่ ใน MotoGP Fantasy ครับถูกยกขึ้นมาให้พูดถึงกันมากที่สุด4คนแรกที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดจากรอบ Combined Time ด้วยนะครับฟาบิโอ กวาตาราโรโยฮันซาโกครับ2นักบิดชาวฝรั่งเศส นะครับแล้วก็มีทางด้านของฟรังโก มอร์เบลลี่ครับอิตาเลียนอีกคนนึงคือฮอเก้มาตินครับ ฟรานเชสโก มาดายา นะครับผ่านเข้ามาจาก Q2 แล้วก็ตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ ล้มไปเป็นคนแรกเลยฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับ ล้มตั้งแต่การตัดสินใจทำ flying lap ครั้งแรกครับ out lap ออกมาแล้วก็ flying lap ล้มไปเลย ก็เลยส่งผลให้มอร์บิเดลลี่นั้นมีปัญหาในการ qualify อย่างเห็นได้ชัดครับ ท้ายที่สุดเขาออกมาก็เวลาไม่ดีพอแล้วครับมอร์บิเดลลี่ลินยาวิทลุ้นเลยครับ คือ ด้วยเวลาต่อรอบที่ทำได้เนี่ย มอร์บิเดลลี่ น่าจะได้ออกตัวแถวหน้าซะด้วยซ้ำครับแต่ท้ายที่สุดจากการพลาดล้มก็ อดไปครับสำหรับยามาฮ่าส่วนนี้คือดาวิเดทาดอสซี่ครับใน pit ของฟรานเชสโกบันดายา ลุ้นกันอยู่ครับ ล้มไปอีกคนหนึ่งครับอเลส เอสปาการโร อาปิเลียเรซิ่งทีม สนามนี้ปัจจัยหลักๆที่นักบิดหลายคนพลาดล้มจากล้อหลังที่มีอาการสไลด์ เกิดขึ้นจากตัว tire cover หรือว่า tire casing ที่ติดตั้งเข้ามาใหม่ นั่นก็เลยทำให้นักบิดหลายคนนั้นยังไม่คุ้นกับ grip สำหรับยาง soft ครับ ทีมงาน Aprilia Racing ก็ ผิดหวังแล้วครับทั้งที่อเลสเองก็ทำเวลาได้ดีอย่างต่อเนื่องครับในสุดสัปดาห์นี้เจ้าตัวก็หัวเสียแล้วครับ แล้วมันล้มในช่วงท้ายซะด้วยช่วงที่กำลังกดเวลาสีส้ม2 sector ครับอเลสเองล้มตรงนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมากด Flying Lap ได้อีกแล้วครับที่โค้ง10 สไลด์ลงไป turn ขวาครับ แล้วช่วงท้ายเนี่ยเวลามันมาเปลี่ยนเล็กน้อยครับมีโยฮันซาโก้ แล้วก็เอเนียบัสเจนี่เขี่ยเอาเปโก้มายาย่าตกไปอยู่ในอันดับที่ 5 ครับ คนที่แรงสุดๆฟาบิโอกวาตาราโร่แล้วครับ สนามนี้ผลงานดีจริงๆครับ มีปัญหาเยอะมากครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ ซ้อมครั้งแรกไม่ดีซ้อมครั้งที่2ดีขึ้นมาอยู่อันดับที่1แต่ว่าช่วงแรกของ FP2 เนี่ย รถดับซะอย่างนั้น ทีมงานยามาฮ่าก็ได้เฮแล้วครับแต่ได้เฮเพียงคนเดียวครับน่าเสียดายแทนฟรานโก มอร์บิเดลลี่ครับ กวาตาราโร่ เซตสถิติที่สนามเปอร์ตามิน่ามันดาลิก้าไว้แล้วครับเป็น all new time lap record ครับ1นาที 31.067 วินาทีใกล้เคียงกับเวลาที่เซตไว้ของ โปเอสปาการโรในช่วงของการทดสอบนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเองก็ยังไม่ได้ส่งสเปคของรถ นี่นะครับฟาบิโอกวาตาราโรสะใจครับ เป็นการคว้าโพลครั้งแรกนับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับในศึกคาตาลันกลางปี ที่บาร์เซโลนาครับ เว้นระยะยาวมากสำหรับโปเอสปาการโรสำหรับฟาบิโอ กวาตาราโรครับ ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับ ทางด้านของโยฮันซาโก้แหละครับเพื่อนร่วมชาติเอเนียบาสเตนี่สนามนี้ ยังคงได้รับการจับตามองว่าน่าจะ recover อันดับขึ้นมาได้ดี ได้ออกตัวจาก grid ที่ 5 ครับ น่าพอใจแล้วสำหรับรถ GP 21 เอเนียบาสเตนี่เป็นคนที่สามารถ recover อันดับได้ดีแล้วรถ GP 21 มีความลงตัวกว่า GP 22 ต้องมาดูว่า GP 22 ในสนามนี้ของทั้งโยฮันซาโก้ฮอร์เก้มาตินรวมไปถึงฟรานเชสโกปัญญาที่ได้ออกสตาร์ทจากแถวหน้าเนี่ยใครจะทำผลงานได้ดีที่สุด มาดูที่ grid start กันหน่อยนึงครับ ผลการ qualify ก็ออกมาตามนี้ฟาบิโอ ควาตาราโรครับคว้า pole ครั้งแรก ให้กับตัวเองได้สำเร็จครับในฤดูกาลนี้1นาที 31.067 วินาที พลิกสถานการณ์จากสนามแรกได้อย่างสิ้นเชิงครับสนามแรกได้ออกตัว จาก grid ที่ 10 เลยครับ ใช่ครับ grid ที่แถวปลายๆนะครับอันดับที่2เนี่ยเป็นของฮอร์เก้มาตินถ้ารายงาน grid ของ ฟาบิโอ กวาตาโรผิดต้องขออภัยด้วยนะครับจำไม่ได้จริงๆ grid ที่ 3 เป็นของโยฮันซาโก้นะครับ grid ที่4แบรดบินเดอร์ครับมาแทรกอยู่ตรงนี้แหละครับ KTM อีกแล้ว แล้วภายใต้การขี่ของแบรดบินเดอร์อีกแล้วครับสนามที่แล้วก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ แถวที่ 3 แล้วก็ขึ้นมาคว้าโพเดียมได้เฉยเลยครับ KTM grid ที่ 5 เป็นของเอเนียบาสเตนินี grid ที่ 6 ฟรานเชสโกมานาย่าครับดูคาติ 4 คันอยู่ใน top 6 KTM 1 คันอยู่ใน grid ที่ 4 แล้วอีกคันหนึ่งอยู่ในอันดับ 7 มิเกลโอลิเวราครับสนามนี้แบรดบินเดอร์ไม่ได้มาคนเดียวมีมิเกลมาอีกคนหนึ่ง grid ที่ 8 อเล็กซ์รินครับเวลาดีขึ้นมาในช่วงของการ qualify Q2 แจ็คมิลเลอร์อยู่ใน grid ที่ 9 ครับ grid ที่ 10 เป็นของอเลส เอสปาการโรครับพลาดล้มไปในช่วงท้ายเลยไม่มีโอกาสได้กดเวลาครับ grid ที่ 11 ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ grid ที่ 12 เนี่ยเป็นของฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับน่าเสียดายที่เขาไปพลาดล้มในช่วงแรกของ Q2 ก็ เลยทำให้ศักยภาพในการ qualify แล้วก็รถคันที่2เนี่ยไม่ดีเพียงพอ 12 13
อันดับมีเปลี่ยนค่ะ
อันดับมีเปลี่ยน
ค่ะ ฟรังโก มอร์บิเดลลี่หล่นไปอันดับที่
ครับผม
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมีรายงานล่าสุดมาจากแอดมินแพรวครับ
ฟรังโก มอร์บิ
งั้นเรารายงานตรงนี้กันต่อก่อนนิดนึงครับ กริดที่ 13 ลูก้ามารินีครับ 14 มาโกเบเซคี15 เป็นของมาร์คมาเกสครับ 16 โปเอสปาการโร 17 อันเดียโดวิซิโอโซครับ 18 โจอันเมีย 19 อเล็กซ์มาเกสครับ 20 เป็นของมาริกเบียเลสแล้วก็ต่อด้วย 21 ราอูเฟนันเดสแล้วก็ 22 เรมี่การ์เนอร์รวมไปถึง 23 24 ครับดารินบินเดอร์กับทากะนาคากามิครับ และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่คว้าโพล ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ comeback กลับมาแล้วต้องมาดูครับว่ากวาตาราโรนั้นจะอาศัยความได้เปรียบตรงนี้สามารถที่จะ ทำให้ตัวเขาเองคว้าชัยชนะสนามแรกของฤดูกาลได้หรือไม่ครับนั่นคือรายงานของสรุปกริดสตาร์ทของ MotoGP สนามที่ 2 ที่มันดาลิก้าครับ ว่าไงครับแอดมินแพรวครับ
ส่งข้อมูลไปให้แล้วค่ะ อันดับมีเปลี่ยนตั้งแต่อันดับที่12เป็นต้นไป
ได้ครับงั้นเดี๋ยวมาอัปเดตเล็กน้อยนะครับ
คาดว่ามอบิน่าจะทำอะไรผิดสักอย่าง ก็เลยถูกปรับ
เดี๋ยวรอดูอัปเดตข้อมูลจากแอดมินแพรว หน่อยนึงนะครับ มีอัปเดต grid start เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูพร้อมๆกัน ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่า ยังไม่เห็นรายงานว่าฟรังโก มอร์เบลลี่ ทำผิดกฎตรงไหนหรือไม่หรือว่ามีการตัดสินใจ เปลี่ยนอะไรบางอย่างก็เลยทำให้ต้องโดน ปรับ grid start เอาล่ะเดี๋ยวผมมาให้ดู grid start ล่าสุดที่มีการอัปเดตทางหน้าเว็บไซต์ของ MotoGP ให้ทุกท่านได้ชมนิดนึงครับอ่ะนี่เลยครับ ก็ grid start ใน 2 แถวแรกก็เหมือนเดิมนะครับกวาตาราโร ฮอเก้ มาตินแล้วก็ต่อด้วยโยฮันซาโก้ในแถวแรกแถวที่ 2 มีแบรดบินเดอร์ เอเนบาสเซนีแล้วก็ฟรานเชสโก มานายาครับแถวที่ 3 เป็นของ ทางด้านของมิเกลโอลิราครับต่อด้วยอเล็กซ์รินแล้วก็แจ็คมิลเลอร์ครับแถวที่ 4 ครับมีอเลสเอสปาการโรใน grid ที่ 10 ตามด้วยฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอแล้วมีเปลี่ยนตรงนี้
ใช่
นะครับนั่นคือฟรังโก มอร์เรลลี่
เป็น
หลุดลงไป ดันให้ลูก้ามาเรนี่ขึ้นมาอยู่ใน grid ที่ 12 แทน นะครับ 13 เป็นทางด้านของ มาโกเบเซคีมาร์คมาเกสขยับขึ้นมาอยู่ใน grid ที่ 14 นะครับ15 เป็นของมอร์บิเดลลี่ครับมอร์บิเดลลี่ตกมาตรงนี้อยู่ใน grid ที่ 15 เชื่อว่า
ลบ
น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ชิ้นส่วนบางอย่างของตัวรถอาจจะเป็นเกียร์หรือว่าเครื่องยนต์ นะครับตรงนี้ผมยังไม่เจอรายงานแต่เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเช็คก่อนใครที่เจอรายงานแล้วก็ฝากเข้ามาแจ้งกันหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ motogp.com นะครับ 16 เป็น เหมือนเดิมนะครับโปเอสปากาโร 17 อันเดียโดวิซิโอโซ 18 เป็นทางด้านของ โจอันเมียครับ 19 อเล็กซ์มาเกส 20 มาริกเบียเลส 21 ราอูเฟรนันเดสครับ 22 เนี่ยเป็นเรมี่การ์เนอร์ 23 ดารินบินเดอร์ แล้วก็ 24 ทากะนาคากามินั่นเองครับ ก็ยืนยันตามนี้ว่าทางด้านของฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับถูก ตัดอันดับให้ลงไปอยู่ใน grid ที่ 15 ครับ จากเดิมทีที่จะได้ออกตัวจาก grid ที่ 12 ก็ดันให้ทั้ง ลูก้า ดันให้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอันดับกันอีกรอบหนึ่ง ดันให้ทางด้านของลูก้ามารินีนะครับ มีลูก้ามารินีขึ้นไปอยู่อันดับ 12 มีมาโกเบเซคีขึ้นไป 13 มาร์คมาเกสขึ้น 14 นะครับ ขณะที่มอร์บิเดลลี่ตกมาอยู่อันดับที่ 15 แทนที่ของ มาร์คมาเกสนั่นเองครับ นั่นคือรายละเอียดของ grid start MotoGP ที่เอามาฝากกัน